เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
เขาใหญ่เขาใหญ่จ้า นานๆได้มาสู่บรรยากาศ สดชื่น สุดยอดเลยตอนนี้เปิดกระจก ฟังเสียงธรรมชาติโอ้โหเสียงนก เสียงงูจงอางเสียง งูเหลือม ธรรมชาติ สุดยอดเลยอะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ เยอะละ ใกล้จะถึงจุด ชมวิวเขาใหญ่ละน่าจะอีก10 กิโล โอ้แต่บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนตอนนี้เราก็มาจอด เล่นพักรถด้วย เราข้ามมา คราวนี้เราก็จะลงไปฝั่งนู้น ฝั่งปากช่อง เอาไอ้ตัวนี้มาด้วย อยู่แต่ในห้อง มาเจอป่าไปไม่เป็นเลย งงเลย <laughs> กำลังแต่งตัว นานๆได้ลงป่า ไม่เคยลงป่าสักที อยู่แต่ห้อง พามาเที่ยวเขาใหญ่ด้วย ไปไม่เป็นเลย